คันนี้ของแต่งเท่าไหร่อะพี่ทั้งคัน
ถ้าจบหมดประมาณเกือบ 1.4 ล้านครับถ้ารวมภาษีด้วยเกือบ1.4
กับ 1.4 ล้าน
ล้าน
โอ้ยเดือดมากแล้วคันนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะทุกคนนะ
เป็นป้าย
ใช้ได้
แรงเลยนะครับ
แรงแรงเราไม่เคยขับมาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหมันต่างไหมมันต่างไหมมันต่างไหม
ล้อมๆกันต่างคนละเรื่องครับ
หรอ
ใช่ครับแต่ว่าก็ยังถือว่ายังขับได้นะ
ครับผม
ใช่ครับมันก็ไม่ได้แรงแบบถึงขั้นที่แบบ ขนาดที่คุมไม่อยู่นะครับ
ครับ มันพร้อมจะกระชากเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้า BMW G20 M340i Stage 2 นะครับแล้วก็มีจูนเกียร์เป็น Stage 3 นะเพื่อนนะนี่เลย และที่สำคัญคือรถวิ่งไป 4,000 กว่าโลเพื่อนป้ายแดงยังแดงอยู่เลยโอ้โหคันนี้ยอมใจเจ้าของเลยนะแต่งไปประมาณ1.4 ล้านก็ว่าได้แล้วนะเพื่อนนะคันนี้เอาจริงคือแม่งโคตรหล่อเพื่อนรถเขียวตัดคาร์บอนล้อทองโอ้โหสวยมากเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามนะเพื่อนๆว่า M340i คันนี้ทางเจ้าของรถมีทำอะไรบ้างแต่สวยมากให้ดูเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนลิ้นมาสดๆเลยนะเพื่อนนะเป็นลิ้น Ardo แท้ด้วยโอ้โหเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็น Emperor เนาะแต่ว่าก็เพิ่งใส่มาเลยเพื่อนแล้วก็มาถ่ายคลิปเลยอ่ะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามในคลิปเพื่อนว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับกับเจ้า G20 M340i คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปครับทุกคนไปรับชม BMW G20 M340i Stage 2 กันเลยครับผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่ลิฟสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้รบกวนดูรถหน่อยนะพี่โอ้โหรถคือสวยมากคันนี้
ได้ครับยินดีเลย ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ยังป้ายแดงอยู่เนาะพี่เนาะ
อย่างป้ายแดงครับ
โอ้โหบอกเลยคันนี้คือป้ายแดงแต่งเต็มทุกคน คันนี้คือเป็นตัว lci ถูกไหมพี่ลิฟ
ใช่ครับเป็นตัว lci ครับตัวนี้
ครับผมอันนี้ผมถามนิดนึงก่อนจะไปดูของแต่งทำไมถึงเลือกซื้อ M340 พี่
จริงๆจะชอบตัวคูเป้มากกว่าแต่ไปนั่งแบบว่าลองศึกษาคนที่ขับพวกแบบซุปเปอร์คาร์หรือว่าขับปอร์เช่แบบตัวแรงๆ911เนี่ย
ครับพี่ ครับพี่
เขาจะชอบบอกว่า M340 คือรถแบบ Daily Use แล้วขับมันมากรถบ้านแบบขับมันๆ
ครับ ครับ
ก็เลยแบบโดนเลย
ครับผม
โดนเลยตัวนี้โดนเลย
คันนี้คือเป็นรถใช้งานเลยป่ะพี่ลิฟ
รถใช้งานเลยครับรถใช้งานเลยครับใช่
รถใช้งานเลยโอ้โหแต่เราทำ stage 2ด้วยนะ
ใช่ครับคันนี้ stage 2ครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งนิดนึงเพื่อนว่า M340 คันนี้มีทำอะไรบ้างคันนี้มีทำอะไรบ้างพี่ลิฟตั้งแต่ด้านหน้าเลย
มีเปลี่ยนตัวนี้ครับเป็นคาร์บอน
ครับผม
ครับแล้วก็มีป้ายคาร์บอนแล้วก็ลิ้นหน้าครับลิ้นหน้านี้เป็นของ
ครับ
Ardo
ครับผม
แท้ครับก่อนหน้านี้เพิ่งเปลี่ยนเป็น Emperor เหมือนกัน
ครับก็แสดงว่าก่อนหน้านี้
แล้วก็
part รอบคันจะเป็น Emperor ถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็น Emperor ทั้งคันเลยแต่ว่าเหมือนมันไม่จบ
ครับผม มันไม่จบ
ก็เลยมาติด Ardo
ครับผม
ด้านหน้า
นี่นะทุกคนบอกเลยว่าอันนี้เพิ่งใส่ลิ้นหน้าเสร็จสดๆเลยนะทุกคนนะเป็นลิ้นหน้า
สดๆเลย
Ardo แท้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อกี้ที่ผมมาถ่ายก็คือจะเป็นลิ้นหน้า Emperor นะแต่ว่านี้ก็เปลี่ยนลิ้นหน้ามาเป็น Ardo แท้เลยกรอบป้ายทะเบียนคาร์บอนนั้นเพื่อนนะเป็นโลโก้ M ด้วยกระจัง M เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับกระจัง
เป็นคาร์บอนนะทุกคนนะครับผมคันนี้เดิมเลยสีอะไรอะพี่ลิฟ
M ครับกระจัง M สีดำครับ
สีดำ
มาเดิมสีดำ
ครับผมทำไมถึงเลือกสีนี้พี่
ไปเห็น ของพี่ดิมมา
อ๋อพี่ดีมเลสเปค
พี่ดิมเลสเป๊กครับโคตรสวยสวยมากสีเขียวก็เลยแบบ
ครับ
ชอบเลย
ครับผม
inspire จากแกเลยครับสีนี้
ครับเอาจริงคันนี้ก็จะแต่งสไตล์คล้ายๆพี่ดีมเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
รถเขียวล้อทองเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมต้นแบบก็คือมาจากพี่ดีมเลย
มาจากพี่ดีมเลยครับ
ครับผมแล้วก็จะมีโลโก้50
มาจากพี่ดีมเลย
ปีเนาะพี่ลิฟเนาะ
ใช่ครับเป็นโลโก้50 ปีครับตัวนี้
นี่ โลโก้50 ปีโหแต่สวยมากเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเพื่อน
อันนี้ครับ
อย่างด้านข้างก็จะมี ล้อชุดหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผมเป็นล้อเลฟฟอร์สครับ
ล้อเลดฟอร์ส
เป็นขอบ 20แล้วก็จะเป็นยาง Pilot 4S ตัวนี้ครับ 20เหมือนกัน
ครับผม ครับผม
แล้วก็เบรก
ครับ
ก็เป็นเบรก เอ็มเปอร์
ครับผม
ตัวนี้ครับเป็นเบรกเอ็มเปอร์ไอตัวนี้เปลี่ยนศูนย์
แต่ล้อ ครับแต่ล้อสวยมากทุกคนนะเป็นล้อสีทองนะ
ออกศูนย์เลย ใช่ครับ
อันนี้ล้อเลดฟอร์สเนี่ยทุกคนเป็นชิ้นเดียวนะพี่ลิฟเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นล้อฟอร์จริงครับ
เป็นล้อชิ้นเดียวยางก็จะเป็นสเปค235หลังจะเป็น275นะเพื่อนนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เบรกเอ็มเพอร์นะพี่เนาะเปลี่ยนเพิ่มและอย่างช่วงล่างคันนี้พี่ลิฟ
ของบิลสไตล์ครับ
ครับผม
ช่วงล่าง
เป็นตัว Evo SE เนาะปรับไฟฟ้าได้ครับผม
ใช่ครับเป็นตัว สามารถปรับไฟฟ้าได้ใช่ครับ
fitment ถือว่ากำลังโอเคนะไม่ติดนะพี่เนาะ
กำลังโอเคเลยครับกำลังดีเลยโอเคเลยครับ
ขับไปไหนไม่ติดถูกไหมพี่
ไม่ติดไม่ติดครับ
ไม่ติด ครับผมเดี๋ยวเรามาดูของแต่งด้านข้างเพิ่มอย่างด้านข้างโลโก้พี่ลิฟก็เปลี่ยนเนาะ
ใช่ครับ เป็น M นะ
M Sport เป็นดำนะทุกคนนะครับผมกระจก
ใช่ครับใช่ครับ กระจก
M3 เนาะพี่เนาะคาร์บอน
ใช่ครับ
M3 โหสวยมากคาร์บอนเยอะมากเลยอะแล้วก็พวกมือจับอะไรนี้ก็คาร์บอนนะพี่เนาะคาร์บอน
มือจับเป็นคาร์บอนใช่ครับใช่ครับสีทาน
บันไดข้างคาร์บอนนั้นเนี่ยทุกคนโหเดี๋ยวผมไปดูทรงดีกว่านะนี่ผมไปดู
ใช่ครับ ตัวเอ็มเปอร์
fitment นะนี่120นั้นเพื่อนนี่
กำลังดีครับขับง่ายด้วย
กำลังดีเลยพี่ใช่ใช่ทรงสวยเลยดูไม่เตี้ยเกินนั้นเพื่อนนะ
นะครับ
ทรงดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างด้านท้ายนิดนึงพี่ลิฟ อย่างด้านหลังมีอะไรบ้างเนี่ยพี่ลิฟ
มีสปอยเลอร์ครับตัวนี้
ครับผม
คาร์บอน diffuser ตัวนี้ทั้งชุดก็เป็นคาร์บอน
ครับผม
แล้วก็ป้ายทะเบียนนะแล้วก็ท่อครับ
ครับ
ท่อจะเป็นของ Akrapovic ทั้งเส้น
ทั้งเส้นเลย
แล้วก็มีเปลี่ยน downpipe ด้วย
ครับผม
เป็นของ ER
ครับ
สักอย่างหนึ่ง
ครับผม
ใช่ครับชื่อยาวมาก
ครับ
ใช่ครับแล้วก็มีคลิปฉลาม
คลิปฉลาม
คลิปฉลามก็เป็นคาร์บอน
เดี๋ยวผมไล่กันนะเพื่อนนะมี
ครับ
ducktail เป็นคาร์บอน M3 เนาะครับผมโลโก้50 ปีกรอบป้ายคาร์บอนแล้วก็จะมี diff เอ็มเพอร์คาร์บอนนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ แล้วผมให้ดูท่อเพื่อนนี่เป็นท่อ Akrapovic นะอันนี้ท่อแพงไหมเนี่ยพี่ตอนเบิกมา
25ครับ
25 ไม่รวม
ประมาณ
downpipe เนาะ
250,000ใช่ครับ
ไม่รวม downpipe นั้นเพื่อนนะ
เอาไป
downpipe อีกต่างหากนะโอ้โห
ใช่ครับ
ชุดหลังนะโหดๆเลยแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูภายใน
แล้วก็โลโก้
นี่จะมีโลโก้ M340 ก็คือจะเป็นสีดำ
M340 ดำ
แล้วก็หลังคาจะ
ใช่ครับ
wrap ดำเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
หลังคา wrap ดำแล้วก็จะมีคลิปฉลามที่เป็นคาร์บอนนั้นเพื่อน
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวผมดูภายในนิดนึงพี่ลิฟ
ได้ครับผม
นี่ภายใน ถ้าเกิดเป็นรถสีดำมาภายในจะเป็นเบาะแดงถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็นเบาะแดง
นี่สวยนะทุกคนเนาะสวยๆเบาะแดงอย่างภายในพี่ลิฟมีทำอะไรบ้างอะพี่
มีพวงมาลัยครับ
พวงมาลัย
เป็นคาร์บอน Alcantara แล้วก็เปลี่ยน paddle shift เป็นคาร์บอนด้านหลังด้วย
คาร์บอน Alcantara paddle shift คาร์บอน ครับผม
แล้วก็ คาร์บอนคอนโซลนี้ก็จะเป็นติดรถมาแล้วใช่ครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนปุ่มสตาร์ทนิดนึงเป็นสีแดงนิดสวยๆนิดนึง
เดิมนะพี่เนาะเดิมตัว 340 อ๋อเฮ้ยสวยสวยสวยนี่นี่นี่คอนโซลเดิมนั้นเพื่อนนะเป็นคาร์บอนอยู่แล้วแต่ว่ามีเปลี่ยนปุ่มสตาร์ทเป็นสีแดง
ใช่ครับคอนโซลเดิม ใช่ครับใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวผมดูเครื่องเดี๋ยวพี่ลิฟ
ได้ครับ
อ่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันนิดนึง คันนี้ผมบอกเลยของแต่ง
ใช่ครับ
เป็นล้านนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่อง แต่สวยนะทุกคนนะสวยๆอ่ะเรามาดูเครื่อง
ห้องเครื่องยังถือว่าปกติอยู่แต่ว่า
เครื่องยังใหม่อยู่เลยทุกคนเอาจริงนะ
ใช่ครับแล้วก็ ที่รอก็คือว่าสัปดาห์หน้าก็จะเปลี่ยนกองครับเป็นของ Eventuri
อ๋อจะมีกองอีเวนตูรี่
จะมีกอง Eventuri ที่มาสัปดาห์หน้า
ครับพี่ ครับพี่
แล้วก็อีกนิดนึงที่จะมาก็คือตัว ไฟหน้า
ไฟหน้า
เป็นเขาเรียกว่าเหมือนสีเหลืองของเหมือน M4 อ่ะครับ
ก็คือตรงนี้จะเป็น daylight สีเหลืองด้วยพี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็น daylight สีเหลืองใช่ครับเป็น
ครับผมเขาเรียกว่าเปลี่ยนโมดูล
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
โอเคโอเค
ก็มาพร้อมเลยกับกองสัปดาห์หน้าเหมือนกัน
ครับผมก็คือคันนี้จะมีจูน stage 2แล้วพี่ลิฟเนาะ
ใช่ครับจูน stage 2 แล้วก็จูนเกียร์ก็
จูน stage 2
stage 3 backfire
จูนเกียร์ stage 3โอ้โห ครับผมคันนี้ประมาณ500เท่าไหร่อ่ะพี่
500ต้นๆครับ
500ต้นๆ
ใช่ครับประมาณ510 520ประมาณนั้นครับใช่ครับ
ครับผมครับผมแล้วคันนี้มีโปรเจกต์ทำอะไรอีกไหมพี่ลิฟ
ที่คิดว่านะครับก็น่าจะเปลี่ยนข้างเป็นของอาโดแล้วก็หลังเป็นของอาโดแหละ
ครับผม
ใช่ครับที่คุยออโต้บานไว้
เพราะว่าหน้าอาโดอย่างเดียวไม่จบนะพี่เนาะ
ไม่จบไม่จบครับแต่ของเขาสวยจริงต้องยอมรับว่าของเขาสวยจริงสวยสวยจริง
ไม่จบ ใช่ทุกคนผมให้ดูลิ้นหน้าอาโดนะเนี่ย คือผมบอกเลยว่าถ้ามันเป็นลิ้นแท้คือมันจะ fitting มันพอดีเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยทุกคนลองสังเกตดิผมให้ดูนะ
แป๊บเดียว10 นาทีเขาก็ใส่เสร็จแล้ว
ใช่มันติดตั้งง่ายมากทุกคนดูดิ อันนี้คือข้อดีของลิ้นหน้าอาโดและที่สำคัญคือตอนเนี้ยมันยังไม่มีของปลอมทุกคน
แล้วก็งานดีมากเลยครับงานดีมาก
สุดมากอันนี้ทำไมถึงชอบคาร์บอนอ่ะพี่รถพี่คาร์บอนเยอะมากเลย
มันเหมือนกับมันตัดกับสีเขียวด้วย
ครับพี่
แล้วก็มันเหมือนเวลาแบบเวลาใครเข้ามาดูรถใกล้ๆเวลาเขาเห็นคาร์บอนมันจะดูแบบรถมันสวยขึ้นเป็น
ครับพี่ ครับพี่
เยอะเลยเยอะเลยใช่ครับถ้าคนแต่งรถเนี่ยพอเห็นแบบคาร์บอนจะรู้เลยจะชอบ
ครับ ใช่ใช่ผมว่าสวยมันตัดเลยเนาะตัดกับสีเขียว
ใช่ครับก็เป็นแบบนั้นเลย ใช่ครับใช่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 
คันนี้ของแต่งเท่าไหร่อ่ะพี่ทั้งคัน
ถ้าจบหมดประมาณเกือบ 1.4 ล้านครับถ้ารวมภาษีด้วยเกือบ1.4
กับ 1.4 ล้าน
ล้าน
โอ้ยเดือดมากแล้วคันนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะทุกคนนะสุดมากโอเคพี่ลิฟถ้างั้นเดี๋ยวผมรบกวนพาไปลองขับสักเกียร์2เกียร์หน่อยนะพี่
เป็นไป ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
และที่สำคัญคือเพิ่งจูนมายังไม่ได้ลองขับเลยถูกไหมพี่
เพิ่งจูนมาเหมือนกันถือว่าลองพร้อมมันเลย
ลองพร้อมมาเลยโอ้โห
ใช่ครับลองพร้อมมันเลย
สุดมากทุกคนเดี๋ยวเราไปลองรถกันนะเพื่อนนะสักเกียร์หนึ่งมาดูซิว่า
ได้ครับ
stage 2จูนเกียร์ stage 3 500 ต้นๆมาดูซิว่าจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อบนรถเลยครับผมไป
ครับ
1 hour later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันข้างในกับเจ้า M340i Stage 2 แล้วนะเดี๋ยวไปลองวิ่งให้ดูสักเกียร์2เกียร์แล้วกันนะเพื่อนนะอันนี้พี่ลิฟก็คือยังไม่เคยลองมาก่อนถูกไหมพี่
ครับ
stage 2ครับอันนี้ถามเพิ่มพี่ทำไมถึงเลือกจูน
ยังไม่เคยลองเหมือนกันครับ
stage 2ไปเลย
จริงๆโดนป้ายยามาจากรุ่นพี่ครับที่ว่าขับ M340
ครับผม ครับผม
ไปอยู่ในกลุ่มเข้ามาแล้วก็เหมือนกับว่า เกินครึ่งนะที่เขาจูนกันนะ
โหเกินครึ่งเลยเหรอ
เขาบอกว่าเครื่อง B58 เนี่ย
ครับ
จูนแล้วขับสนุกเลยแล้วก็เครื่องทนด้วย
ครับ ครับผม
ใช่ครับ
โหแต่บอกเลยนะเพื่อนรถวิ่งไป 4,000 กว่าโล เล่น stage 2แล้ว แล้วคันนี้มีจะ up อะไรอีกไหมพี่นอกจากแบบพวกไฟหน้าเปลี่ยนโมดูลอะไรเงี้ย็
ก น่าจะไม่แล้วนะครับ stage 3น่าจะใจไม่ถึง
ครับผม ครับผมก็เน้นใช้งานด้วยถูกไหมพี่ของเรา
เน้นใช้งานด้วยครับเอาเน้นใช้งานด้วย daily use
ครับผม คันนี้ของแต่งโดยรวมก็1.4 ล้านโดยประมาณเนาะ
โดยประมาณครับประมาณ 1.3 ล้าน
โดยประมาณก่อนหน้านี้ขับรถรุ่นอะไรมาก่อนนะพี่ลิฟ
Civic FE ครับ
Civic FE ความรู้สึกต่างไหมพี่พอมาเล่น BM
ต่างครับ
ครับ
ต่างกันเลยต่าง
ชอบอะไรในความเป็น BM พี่ G20
BM มันดิบกว่ามันดิบมัน เขาเรียกอะไรครับมันดิบดิบเถื่อนเถื่อนกว่าเออใช่ดิบดิบเถื่อนเถื่อนกว่าแล้วก็
ครับผม
ยิ่งแบบเป็นทรงรถบ้านด้วยขับง่ายมาก
ครับผม
มันแบบซิกแซกสับขับกันง่ายมาก
อ่า ขับสี่ด้วยนะคันนี้เนาะขับสี่ด้วย
ขับสี่ด้วย ขับสนุกเลย
แรงด้วยนะจูนอ่ะเนี่ย อันนี้แค่แบบ กดนิดเดียวอ่ะทุกคนนะ
ก่อน
กดนิดเดียวอ่ะ แรงมาก ดูดิ backfire เราก็จูนใช่ไหมพี่ลิฟ
ใช่ครับจูนแม็กไฟเหมือนกัน
โห คือมันพร้อมจะไปตลอดเลยนะ เนี่ย <laughs> มันพร้อมจะไปตลอดเลยอะ สุดยอด อันนี้จูน E20 ป่ะพี่
จุดนี้20ครับแต่ว่าก็มันเติม95ได้นะครับมันก็
E20 อ๋อครับผมครับผม
ใช่ครับมัน
อูแต่แรงมากทุกคนแรงมาก
ได้สิ
รถเดิมเราเคยลองไหมพี่ ก่อนไม่จูนอะ แรงไหมรถเดิม
แรงครับแรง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 เดิมเดิมมันก็มา387แล้วครับ
แรง ครับผม
เกือบ400แล้วมา
เดี๋ยวลองกดสักเกียร์หนึ่งให้ผมหน่อยพี่
ได้ครับ
<laughs> อยากดูอยากดู ใช้ได้
แรงเลยนะครับ
แรงแรงเราไม่เคยขับมาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหมันต่างไหมมันต่างไหมมันต่างไหม
พร้อมๆกันต่างคนละเรื่องครับ
หรอ
ใช่ครับแต่ว่าก็ยังถือว่ายังขับได้นะ
ครับผม
ใช่ครับมันก็ไม่ได้แรงแบบถึงขั้นที่แบบ ขนาดที่คุมไม่อยู่นะครับ
ครับ มันพร้อมจะกระชากเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะอย่าลองแต่เดี๋ยวลงๆสักนิดนึง
โอเคพี่ <laughs> โหมันดึงแบบมันกระชากอะทุกคน
<laughs> ใช่ใช่ครับ
โห
มันมามันกับ backfire นี่แหละครับ
โอ้โห
แต่ว่า backfire นี้ถ้าปิด โหมดก็เงียบนะขับเป็นแบบปกติเลย
อ๋อแสดงว่าเขาจูนมาแค่ Sport Plus นะพี่เนาะอ๋อ
ใช่ครับจูนมาแค่ Sport Plus ครับ
ผมขอลอง Comfort หน่อยนะ
โอเค อันนี้
เฮ้ย backfire หายแล้วทุกคน แต่มันก็ยังมีเสียงท่อนะพี่เนาะ
มันมีเบาๆครับ เนี่ย
backfire ไม่มีประมาณนี้ประมาณนี้เพื่อนๆนะประมาณนี้เฮ้ยแต่ก็ยังมีนะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ มี
มีนะเนี่ย
เบาๆเบา
มีเบาๆ ประมาณนี้เพื่อนๆนะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะกับเจ้า M340 คันนี้เอ้ยผมลืมถาม
ๆอ่า
พี่ลิฟทำอะไรนะพี่ใน TikTok
น้ำพริกปูม้าครับ
น้ำพริกปูม้า
เผื่ออาจจะ กดติดตามได้นะครับชื่อช่องเจเล็กน้ำพริกปูม้านะครับทาง
อ่าครับผม
Facebook แล้วก็ TikTok เลย
ขายเกี่ยวกับน้ำพริก
น้ำพริกปูม้าครับเป็นโรงงานผลิตน้ำพริกปูม้า
ถูกไหมพี่ อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะเดี๋ยวผมทิ้ง contact ให้
นี่ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ไปติดตามนะขอบคุณมากพี่ลิฟนะวันนี้ถ้าเกิดใครชอบฝากกดแชร์ด้วยคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ถ่ายรถอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้หรือว่าเพื่อนๆมีรถสวยๆนะส่งกันมาได้เลยที่เพจ
ได้ครับ
Ball VCK เดี๋ยวเราจะเลือกรถสวยๆมาถ่ายให้ดูนะไปแล้วผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ